สวัสดีทุกคนนะคะ จากฝั่งออสเตรเลียนะคะ เมืองโกโคสนะทุกคนวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะทุกคนเนาะ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนว่าเรานะคะ มีอาชีพเสริม มันก็ไม่ไม่เชิงอาชีพเสริมหรอกนะทุกคนเนาะมันก็คืองานอดิเรก มันก็คืองานอดิเรกนะคะ ชอบปลูกต้นไม้ใบหญ้าพุ่นนะมุเจ้าเบิ่งค่ะ ต้นบงแพงฉันก็มาซื้อมาปลูกแล้วเบิ่งแหน่ใบไม้มันเป็นสีเขียวเออเลยพี่น้องจ๋าอ้ามื้อนี้บ่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ จะพามาชมนะคะ การขยายพันธุ์บอนนะคะดำปิดปีนะคะ เขาเอิ้นว่า black coral เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยจะฉันขยายพันธุ์นะคะ เอาอ่าปกติ black coral อ่ะเพิ่นสิบ่มีไหลเด้พี่น้อง แต่ว่าบางช่วงเพิ่นก็มีไหลมานะคะ พี่น้องจ๋าฉันสิมาเปิดให้เบิ่งนะแล้วก็สิใส่กระถาง ฉันขยายพันธุ์จังใดก็คือเอาไหลเพิ่นมาแช่น้ำนะคะ เกิดดีปานหยังเลยพี่น้องจ๋าอันนี้คิดว่าประมาณ สองสาม อาทิตย์เองนะคะ จากไหลที่บ่มีใบเด้อพี่น้องเด้อ ตันเต้นเต้นตะเลเลนเต้นเต้นเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งนะคะ เนี่ยจ้ะฉันก็เอามาแช่จังซี่นะคะ สิ่งที่ เอ่อเพาะดีที่สุดแล้วเพิ่นเกิดดีที่สุดนะ ฉันจะบอกให้นะทุกคน ก็คือ sphagnum moss เนาะ เกิดดีทุกอย่างเลยนะคะ ในการปลูกบอนเนาะบอนดำบอนด่างต่าง ๆ เนี่ยละจ้ะก็คือได้สิได้สองต้นพุ่นได้ นี่ละจ้ะมื้อนี้ก็สิเอาไอ้ต้นเนี่ยใส่กระถางนะคะ แยกใส่กระถางต่างหากเนาะเพื่อที่จะไปขายนะจ๊ะ แล้วก็สิพาไปเบิ่งต้นที่โพสต์ขายเราทั้ง eBay นะจ๊ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวพาทำตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนะจ๊ะเตรียมดินก่อน ดินของฉันกับบ่มีอย่างมากมายดินที่ดีๆ มาก ๆเลยนะคะ ก็คือ จะ sphagnum moss peat moss แล้วก็ อันนี้ จำชื่อบ่ค่อยได้สักเทื่อนะคะ vermiculite เป็นสารอาหารที่จำเป็นแล้วก็โตใหญ่นะคะ พืชพืชพวกบอนนี่เขาสิโตใหญ่สิใหญ่เร็ววันเท่าไปนะคะ เนี่ยจ้ะแล้วก็เอาใส่กระถางแล้วก็สิชำไว้ให้เขาโตเขาใหญ่ก่อนนะคะ จนใบมันสีดำนะคะ จังสิขายเนาะนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมดินเตรียมกระถางก็นะจ๊ะ ทุกคนค่ะหลังจากเตรียมดินอ่ะก่อนทำสวนทุกครั้งนะ ฉันจะใส่ถุงมือปกติจะใส่สองสามชั้นปุ่นเนี่ยมื้อนี้ใส่ชั้นเดียว ก่อนนะคะก็ใส่ถุงมือนะคะก็เอาดินลงไปเนาะอ่าเราอย่างที่บอกอ่าบ้านเฮาเขาเจ้าสิชอบนะคะ เมืองไทยเขาสิชอบใส่ใบ ช้ำชาบ่ค่ะเออใบกำปูใบช้ำชาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ้านฉันบ่มีใบช้ำชาฉันก็เลยไปหอบ เมื่อวันก่อนไปทำความสะอาดห้างลิ้นเนาะบ้านเฮาเอิ้นห้างลิ้นนะคะ อ่ากาดอ เนี่ยแหละค่ะห้างลิ้นข้างบนใต้ต้นไม้มันจะมีใบไม้หลายขนาดเนี่ยค่ะสะสมมาฉันก็หอบมานะคะเพื่อมาปลูกต้นไม้ใบหญ้าของฉันเพราะว่าทดลองแล้วมันสวยงามอีหลีเลยค่ะ เนี่ยเราจะเอาผสมนะคะนิดหน่อยเนาะนะคะผสม จากนั้นนะทุกคนค่ะกระถางบ่หน่อยปวดว่าเนี่ยเพราะว่าไหลมันใหญ่ เฮากะซ่อนไหลขึ้นมาข้างล่างนะคะเบื้องรากเขานะคะทุกคนดูสิคะ รากเขาเฮาก็เอารากเขามาทุกทุกอันเลยนะคะ เอาติดต้นนี้มานำโอ้ยต้นนี้บ่มีรากตัวนี้แหม เน่าแล้วทุกคนค่ะต้นนี้บ่ได้แล้วนะคะทิ่มไปเนาะพี่น้องจ๋า ทิ้งไปนะคะได้ต้นเดียวก็คือต้นนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ การปลูกกะ ใส่กระถางเลยจ้ะพี่น้องใส่จังสี่เลยนะจ๊ะเราจังเอาดินดินกรบเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะได้ลักษณะนี้แล้วนะคะเออพอดีเลยนะกระถางนะคะสรุปว่าต้นนี้ได้ต้นหนึ่งนะคะอ้าวเอาลงไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาดินเก่าของเพิ่นในอ่าในที่ช้ำไว้น้ำนะคะนิดหน่อยมันก็จะมีพวก sphagnum moss peat moss จังสันจังสี่ sphagnum moss นี่ดีที่สุดเลยนะคะกับ peat moss เนาะเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อพวกพืชนะคะ พืชตระกูลบอนเอ้ย นะคะหรือไม่ก็ บอนสีฉันก็ใส่สเปกเอ่อ peat moss แล้วเด้ซุมื้อนี้ใส่ดินที่ดีแล้วเด้สำหรับพันธุ์ที่หายากเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า พันธุ์ที่แพงๆเขาก็ต้องแบบดูแลเขาดีๆนะคะเนี่ยค่ะก็เอาลงไปจังซี่นะคะ หลังจากนั้นก็สิพาไปใส่ในเรือนชำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ฉันบ่ได้ขายถูกเด้ตะกี้ฉันขายต้นนี้เกือบสามร้อยเหรียญพุ่นเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้บ่ได้น้อยปานนี้เนาะให้มันใหญ่ก่อนจากประมาณ เอ่อยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามสิบเซนสี่สิบเซนนะคะที่ขายนะคะเดี๋ยวนี้หน้าหนาวมันก็สิ ใหญ่บ่บ่ทันการเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเอาใส่ เอาดินใส่แล้วเฮาก็ รดน้ำเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในโรงเรือนนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่แหละจ้า อ่ารายงานอดิเรกจนว่าเป็น กับมีรายได้น้ำตรงนี้ล่ะค่ะเล็กๆน้อยๆนะพ่อ สืบประแดกปลาร้านะคะทุกคนขาจ้ะเข้าไปเบิ่งในโรงเรือนกันเนาะ เปิดเข้าไปนะคะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่แหละจ้า อ่ะเปิดเข้าไปนะจ๊ะเอาน้องมาก่อนเนาะทุกคนดูสิ ซุบหัวเข้าไปมันก็จะมีเยอะแยะมากมายนะทุกคนนะในโรงเรือนของฉัน อ่ะขออนุญาตรดน้ำต้นนี้ก่อนเนาะ นะคะเอ่อเราก็ต้องหาแนวร่องเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวฉันสิเอาแนวร่องเอารดน้ำเพิ่นไปก่อนนะคะ รดน้ำกับประมาณนี้แหละค่ะให้ให้น้ำไหลออกจนๆพุ่นละ แล้วก็ล่องล่องล่ะค่ะเป็นกระป๋องแบบนี้เนาะกระป๋องใส่น้ำผึ้งนะคะเต็มบ้านอยู่ฉันก็เอามา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะเนี่ยพอดีเลยเขาสิได้บรมนะคะเนี่ย ทุกคนก็เอาว่างไว้นี่นะคะ ก็คือแสงส่องถึงแต่ว่าห้ามโดนแสงเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ในโรงเรือนเขาจะลมๆอยู่แล้วล่ะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะต้นนี้ก็ล่อให้เขาติดรากใบใหญ่ขึ้นมาอาการที่ปลูกจากไหลนะคะมันก็จะใหญ่ช้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะต้นนี้นะคะเพิ่งโพสต์เมื่อเช้านี้นะคะรอบการขาย ฉันตั้งราคาร้อยเศร้านะคะร้อยยี่สิบเหรียญวันต่อไป Black Coral เหมือนกันนะคะเพิ่นสิต้นน้อยจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะหน้าหนาวเนาะ ดินปลูกก็จะมี peat moss แป้งน้ำมอสเพอร์ไลท์ผสมกันไปนะคะแล้วก็ กากบักพร้าวใยบักพร้าวนะคะดีที่สุดเลยแล้วก็รากเพิ่นเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะไปไว้คือเก่ามุมนั้นนะคะไม่ให้โดนแดดเนาะให้เพิ่นใหญ่ขึ้นไปนะคะ นี่แหละค่ะวิธีการขยายพันธุ์ของบ่อนของฉันจากไหลนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเด้อฝากคอมเมนต์เลยค่ะเด้อ subscribe ทั้งช่อง YouTube ให้นำแน่เด้อ พี่น้องจ๋า บ่เอ่อเขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะ บ่ท้อถอยดอกค่ะในการทำคลิปนี่ก็สิทำเรื่อยๆเนาะ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า